คอยดูตอนมันกระโดดเลย
ก็ลุกขึ้นไปเฝ้า
ฮะ
ลุกตะตีหา
โอ้โหทุกคนเนี่ยดูเงยหน้าดูอยู่
คอยดูนี่กระโดดเนี่ยตรงเนี้ย นี่แหละนี่
และหากเพื่อนๆสังเกตดูดีๆในตัวคลิปเนี่ย
คอยดูตอนมันสโลว์เลย
บางอย่างลักษณะตัวยาวขายาว
กาก้า เฉลิม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เจียวอะไรรางวัลเจียวอะไร
เหนื่อยเลยทุกอย่าง
<laughs>
เราความดี
มะกรูดมะกรูด ติดลูกแล้ว มะกรูดสองลูกสามลูก ทำไมก่อนเอาอะไร เอาอะไรนะ โอ้ ยายคะขา จะไปไหนคะ จะมาเสียง ยายคะขาจะมาหาจอบหาเสียม ตะเหลียวคนทำกับข้าวให้กินค่ะ ส่งไปให้ตะป๋องดูสิ ตะเหลียวทักทายตะป๋องเนาะ
ตะป๋อง เดี๋ยวเจ๊ที่ส่งปีกไปให้เด้อ
วันจันทร์นี่แหละ
เดี๋ยววันจันทร์เจ๊ที่ให้ไปซื้อเดี๋ยวเจ๊ที่ไปส่งให้เด้อ เคเค
แอดรู้จักบอกไอ้ที่เขาขายพัดลม ที่รถรถบัสไหม พัดลมอันนี้หน่อยเหมือนติดสายบนรถน่ะ
ผ้าที่ใส่กันไหน
ไว้ใส่รถนักเรียนพวกนะ
อ๋อ เอ๊ะ ร้านไหนล่ะฮะ ฮะน่ะจ่า
ออกไปทำข้างนอกเนี่ย
ร้านไหนเขาขายพัดลมติดรถ
นะ ฮะ อะไรครับลูก ทางออกพอมันแล้วเห็นบ้านเจ้าของเนี่ย
ร้านออกเออ พอมาแล้วเห็นบ้านเจ้าของ
ทางสวนให้เป็นนี่มันขอบผัก
มะพร้าวก็มีแต่ยาย
นะ
มะพร้าวก็มี
เผาลมเขาเนี่ย ไอ้แม่นี่ก็ไอ้แม่นี่
เขาหลอกกินที่หมดเลยยาย
ยังไอ้กินไอ้
กินมากินไม่ไหน
แต่เนี่ยเนี่ยมันคือยัง ขาดบอกขาดใน
ต้องใส่
ขาดเรื่องอะไร